สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศรัทธาบารมีนะครับ โดยผมฐานิกอัครฐานะนะครับ แน่นอนนะครับ รายการเราก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์แขนงต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ความเชื่อความศรัทธา ในช่วงแรกนั่นคือช่วงศรัทธา แน่นอนครับ อาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือก็อยู่ข้างๆแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นคืออาจารย์สุวิมล พันธุ์วิชาติกุลนะครับ
ค่ะ
อาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะขอบคุณมาก
ก็หลังจากที่เทปแรกเลยที่เราได้รับเกียรติจากอาจารย์
ค่ะ
ก็มีผู้ชมก็ชม แล้วก็อยากจะเชิญอาจารย์มาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อด้วยความยินดีค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็หนังสือนะครับที่อาจารย์มอบให้
ค่ะ
นะผมก็ขออนุญาตมอบให้คนที่เกิดเดือนตุลาเลยละกัน
อ๋อได้ค่ะได้
นะครับ จำนวนที่อาจารย์มอบให้ทั้งหมด 5 เล่ม เป็นในส่วนของนักษัตริย์จีน
ค่ะ
3 เล่ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนของ 2 เล่มคือการตั้งชื่อใช่ครับ
เลิกดีมีบุตร การตั้งชื่อก็มีนะคะ
ใช่ครับ
มีค่ะได้ค่ะ
ก็สำหรับผู้โชคดีนะครับที่เป็นคุณผู้ชมรายการศรัทธาบารมีที่เกิดเดือนตุลานะครับ ก็อาจารย์จะมอบให้จำนวน 5 เล่ม เดี๋ยวทางรายการจะจัดส่งไปให้ถึงบ้านเลย
ค่ะ โอ้ดีค่ะดีค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็แฟนรายการท่านหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือเหมือนกันก็คือพี่แดงคุณจันทราชัยนาม
โอ้ขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะอืม
ใช่ครับก็ฝากความระลึกถึงอาจารย์ด้วย
อ๋อ ก็ต้องฝากสวัสดีท่านไปกับทางฐานทางคุณครูชิดด้วยนะคะนะคะค่ะ
ได้ครับตรงนั้นซึ่งก็พี่แดงบอกว่ากลัวจะร่วมสนุกไม่ทัน ก็เลย
อ๋อ
direct message ผมโดยตรงเลยว่าอย่างนั้นขออนุญาตอยากได้หนังสือ
ได้เลย <chuckles>
เพราะว่าพี่แดงจันทราชัยนามก็สนใจทางเรื่องของโหราศาสตร์เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะเวลารับคนเข้าทำงานเนี่ยจะถามก่อนว่าวันเดือนปีเกิดอะไรนะปีไหนชงกับปีไหน มันก็มีผลนะครับในการทำงาน่ใช่ไหมอาจารย์นะฮะ
อืม ใช ใช่ อย่างน้อยเราถ้าเรารู้ถึงพื้นฐานนิสัยเขาบ้างอะนะคะมันก็ทำให้การทำงานเราเนี่ยมันจะสะดวกมากยิ่งขึ้นในการใช้คนนะคะค่ะ
ใช่ครับ ครับ นะฮะก็ตอนนี้อาจารย์สุวิมลก็มอบหนังสือให้พี่แดงแล้วเดี๋ยวผมเอาไปให้กับมือเลย
ได้ เดี๋ยวเซ็นชื่อให้ด้วยนะคะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับคราวที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันว่าในเรื่องของฮวงจุ้ยเองนะฮะศาสตร์ของโหราศาสตร์จีนที่มีมาเป็นพันๆปีแล้วนะอาจารย์อยากให้อาจารย์เล่ารายละเอียดเลยสำหรับเทปนี้ว่าการเดินในเรื่องของจุดเดินอายุบนใบหน้าของโหงวเฮ้งเนี่ยแต่ละช่วงอายุนะเป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
อืม จุดเดินอายุบนใบหน้าของโหงวเฮ้ง ค่ะ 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 ก็ต้องบอกว่าศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยเป็นศาสตร์โหงวเฮ้งนะคะโหราศาสตร์จีนและที่สำคัญก็คือที่เราคุยมาจากเทปรายการที่แล้วบอกว่าหนึ่งการดูดวงจีนเนี่ยคือต้องบวกอายุไทยเป็น1ปี
ครับ ครับ ครับ
นะคะนั่นคือเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าในเรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ยเขาดูกันยังไง ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะจุดเดินอายุบนใบหน้าของคนจีนเนี่ยเขาดูตรงไหนนะคะอาจารย์ก็จะมีเนี่ยค่ะนะคะ
นะครับ
ให้ดูนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะนะจะชัดเจนไหมคะเนี่ยนะคะ
ครับ โอ้โหเป็นเดี๋ยวยังไงเราจะอินเสิร์ตอีกทีหนึ่งนะฮะนะฮะ
insert อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะก็คือการดูดวงดูโหงวเฮ้งเนี่ยก็คือคนจีนเนี่ยจะนับซ้ายมือเป็นใหญ่
อ๋อครับนับซ้ายมือเป็นใหญ่
ใช่นะคะนั่นคือสามีภรรยาลองดูนะคะว่าใครนอนที่มือซ้าย
ครับ
นะคะหรือมือขวาของสามีเนี่ยนะคะผู้หญิงก็จะเป็นใหญ่นั่นคือผู้ชายต้องเป็นใหญ่ซ้ายมือเป็นใหญ่ขวามือเป็นรองนะคะ
อืม <laughs> อ๋อแสดงคุณผู้หญิงที่เป็นคุณผู้ชมรีบนะนอนด้านซ้ายมือ
รีใช่ใช่ใช่นะคะซ้ายมือสามีนะคะแล้วเราดูนะคะก็คือเนี่ยค่ะก็คือจุดเดินอายุนะคะก็ต้องดูที่หูซ้ายก่อน
<laughs> เออครับ ครับ
นะคะตั้งแต่ขอบหูด้านหน้าเลยนะคะเนี่ยข้างบนเลยนะคะก็คืออายุเนี่ยค่ะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ
ครับ
ก็คือเดินที่หูซ้ายเนี่ย
ครับ
7 ปีเต็มๆ
อืม
นะคะพอหูซ้ายเสร็จนะคะก็มาทางด้านหูขวา หูขวาก็คือตั้งแต่อายุ8 ขวบถึงอายุเนี่ยค่ะ14
แสดงว่าช่วงแรกของการเกิดเนี่ยจะอยู่ที่หูใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ว่าหูคนนี้เกิดมาชีวิตเขาเนี่ยมันจะมี3เรื่องค่ะนะคะถ้าหูไม่สวยเนี่ยขอบหูบางๆ
ครับ
นะคะเหมือนพิซซ่าขอบบางเนี่ย
อาครับ
นะคะก็คือทำให้เหมือนกับเส้นทางเขาจะมีปัญหาขรุขระนิดนึง
อืม
หรือบางครั้งเนี่ยเขาเกิดมาก็คืออาจจะไม่อุดมสมบูรณ์3เรื่อง
นั่นแสดงว่าที่อาจารย์บอกว่าช่วงแรกของการเกิดเนี่ย หลักเดียวเนี่ยนะครับถ้าหูไม่ค่อยสวยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสบายเจ็บออดๆแอดๆหรือเปล่าครับอืมครับ
ใช่เลี้ยงยากหนึ่งเลี้ยงยากหนึ่งใช่
ดื้ออย่างงี้ใช่ไหมครับอืม
สองก็คือสุขภาพไม่แข็งแรง
อืม
นะคะสามก็คืออาจจะขาดความอบอุ่น
อื
อาจจะขาดคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ก็ต้องหูดูหูตัวเองเป็นหลัก
ม หูนี่ก็คือถ้าหูบิดแล้วแข็งนี่เป็นยังไงครับอาจารย์
นะคะ คือมันต้องขอบหูขรุขระเลยค่ะขอบหูเนี่ยขรุขระไม่สวยเลยเนี่ยก็คือขอบนี้นะคะขรุขระหมดเลยบางด้วยนะคะก็คือเส้นทางของการเดินในช่วงของวัยเด็กเนี่ยก็จะมีปัญหา3เรื่องแน่นอน
อ๋อ อา อาเรื่องที่หนึ่งครับอาจารย์
เรื่องที่หนึ่งก็คือสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
สองก็คือความรักจากพ่อแม่มีจำกัด
อืม
หรือสามก็คือต้องพลัดพรากจากบ้านเกิด
อื
ก็ต้องย้อนหลังไปดูว่าหูตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ
ม อืม
นี่เป็นสถิติตัวหนึ่งของการดูโหงวเฮ้ง
ครับ
นะคะแต่คนไหนนะคะถ้าขอบหูเนี่ยค่ะขอบหูตรงนี้หนาอิ่มเต็มสวยไม่บางขรุขระนะคะเกิดมาท่ามกลางความสุขสบาย
อืม อืม
พ่อแม่จะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืมนะครับแล้วจริงไหมครับอาจารย์ที่มีคนบอกว่าถ้าหูติ่งหูยาวๆอายุยืนนี่จริงไหมครับ
ติ่งหูยาวเนี่ยก็คือเรื่องของเกี่ยวกับบุตรค่ะ
อ๋อเกี่ยวกับบุตรนะครับ
บุตรนะคะเรื่องของบุตรธิดาว่าคนไหนถ้ามีติ่งหูยาวสวยเหมือนกับติ่งหูพระพุทธเจ้าเห็นไหมคะยาวสวยมากเลยก็ถือว่าเป็นติ่งหูที่เหมือนกับลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะคะสามารถที่จะเหมือนกับสานต่อเรื่องของหลักธรรมได้เหมือนกัน
อืม ครับ อืม อืมแต่คุณพ่อคุณแม่บางท่านที่คุณเป็นผู้ชมอยู่ถ้าเกิดมีลูกแล้วสังเกตหูว่าเอ๊ะหู เนาะลูกไม่สวยเลยหูแบบไม่มีติ่งกังวลว่าจะโทษนะอายุจะอยู่ไม่นานหรือเปล่าไม่เกี่ยว
หูไม่ จะสั้นโอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวนะครับคุณผู้ชม
ไม่เกี่ยวเลยค่ะนะคะ
นะครับ นะฮะ
นั่นคือเรื่องของหูเนี่ยก็คือเรื่องของวัยเด็กแล้วก็ในช่วงของลูกจะรักหรือเชื่อฟังเนี่ยอยู่ที่ติ่งหูค่ะ
อืมนะครับนั่นก็คือเป็นช่วงอายุนะตั้งแต่1ถึง14เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะเดินที่หู
นะฮะก็คือถ้าหู1ถึง7นี่คือด้านซ้าย
ด้านซ้ายมือ
ถ้าในส่วน8ถึง 14คือด้านขวามือแสดงว่าเป็นช่วงก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเลยใช่ไหมอาจารย์
8ถึง 14 ใช่ ใช่บางคนนะคะอาจจะเนี่ยค่ะมีนะคะที่บางคนเนี่ยขอบหูสวยมากเลย
อืม
แต่พอมาเขาเดินหน้าผากเนี่ยในช่วงที่จะเดินหน้าผากอายุ15เนี่ย หน้าผากเขาเนี่ยไม่สวยเลย
อืม
ตอนคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจปัญหาหรือเปล่า
ครับ
ทำให้ชื่อเขาต้องเหมือนกับต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดก็มีส่วนเหมือนกัน
อืมนะฮะ
นะต้องดูนะคะต้องเป็นการเจาะลึกในเรื่องเกี่ยวกับการดูโครงสร้างบนใบหน้าของเราด้วย
อืมนะฮะ
นะคะ
อันนั้นก็คือพออายุ15อยู่หน้าผากแล้วครับ
นี่ค่ะตรงกลางเลยนะคะ
โอ้โฮครับ
15เลยนะคะ 15แล้วก็เชิงในผมคนจีนจะนับซ้ายเนี่ยซ้ายนะคะ15
นะ
16เนี่ยลงจะลงมานะคะ
อืม
ลงมาก็คือ15 16เนี่ยนี่คะ15 16 17 18 19 20 21เนี่ยเดินตรงช่วงบริเวณเนี่ยเชิงในผมหมดเลยค่ะ
ครับ
ตรงนี้เลยนะคะถ้าคนไหนนะคะเชิงในผมเนี่ย
อืม คือเรียก ครับ
กว้างนะคะแล้วก็เป็นเส้นทางอันเดียวกันเนี่ยเขาเกิดมาฟ้ากว้างฟ้าเปิด
อืมครับเป็นช่วงที่ใกล้จะจบการศึกษาพอดีเลย
ใช่นะคะ
ระดับปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือจบในช่วงอายุประมาณสัก24ใช่ไหมคะในเรื่องของการศึกษานะคะแล้วก็ต้องดูว่าถ้าหน้าผากเราสวยเนี่ยนะคะหน้าผากที่ดีนะคะ
อืม ใช่ครับประมาณนั้น นะครับ ครับ
ต้องกว้างแบบนี้ด้วย
อืมกว้างแบบนี้เลย
ต้องสูงด้วยนะคะยิ่งดีเหมือนหน้าผากคุณภูชิตเนี่ยสูงทั้งสูงทั้งกว้าง
อืม โอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะเป็นคนที่แบบหนึ่งในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ด้วย
ครับ
นะคะวิสัยทัศน์กว้างไกล
อืม
แล้วที่สำคัญนะคะตรงขมับตรงช่วงนี้ค่ะ ขมับตรงเนี้ยนะคะเชิงในผมที่ ข้างเลยนะคะหางตาเนี่ยเขาเรียกขมับ
ครับ
นี่คือจุดคู่ครองนะคะ
ครับ อ๋อหมายความว่าคือ
ว่าความรักใช
ความรักซึ่งอยู่อายุประมาณพอดีเลย
่ อยู่ตรงนี้ค่ะ 29 30เลย
เป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่จะแต่งงานในช่วงนี้
แต่งงานกันใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าจุดตรงนี้ของเราเนี่ยนะคะตรงฐานตรงเนี้ยนะคะ กว้างเต็มอิ่มสวยเนี่ยถึงแม้เราไม่เคยเจอถ้าผู้หญิงกว้างเต็มอิ่มเนี่ยนะคะไม่เคยเจอผู้ชายจะรู้ว่าคนคนนี้ได้สามีดีนะคะหรือผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะขมับกว้างเต็มอิ่มเนี่ยเขาก็จะได้ภรรยาที่ดีมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจเขา
อืมแสดง
ไม่ใช่มาเป็นคู่เลยนะคะ คู่เวรคู่กรรมกันก็ว่ากันไป
ซึ่งตอนนี้ข่าวกำลังโด่งดังเลย
อ้าวเหรอคะ
ซึ่งมีบุคคลเป็นสามีภรรยาที่อยู่ในวงการบันเทิงนะครับก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสามีเจ้าชู้ นะฮะ
อ๋อนั่นน่ะสิคะ
แล้วก็ ได้ฉายาเลยนะครับดาราท่านนี้เนี่ย ได้ฉายาจากสื่อบันเทิงว่าเมียหลวงลวงสังหาร
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ซึ่งอาจารย์สุวิมลคงจะทราบแล้วตอนนี้ข่าวโด่งดังกลับมาอีกแล้วก็สัมภาษณ์ดาราว่าจะหย่าหรือจะอยู่ ซึ่ง
อืม
ดาราสาวคนนี้ก็อยู่ในวงการนานแล้วก็ยื่นคำขาดสามีเลยว่า ถ้าให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามายุ่มย่ามกับลูกสาวตัวเองแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็อย่า
อื
ท่านต้องให้
ม
จัดการแล้วก็เตือนสติผู้หญิงที่คิดว่าจะเดินสายอย่างนี้นะเป็นรองของคนอื่นเนี่ย ก็ต้องรู้ว่าใครมาก่อน ถ้าอยู่ส่วนของเขาเขาก็โอเคก่็ให้ดูแลสามีไปแต่ไม่ใช่มาวุ่นวายกับ
อืม ใช ใช่ อืม เดินผิดทางไป
ตัวเขาเองหรือลูกสาวอันนี้เป็น case study อย่างหนึ่งเรื่องของที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรม
อืม โอ้ โอ้ อ๋อ นะคะโอ้นั่นก็เป็น <tsk> มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะเรื่องของ
ใช่ครับ
ความรักคู่ครองบางทีผู้ชายด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะว่าถ้าเราไปเจอผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์หรือถ้าวงเล็บก็คือเจ้าชู้เนี่ยชีวิตเราก็จะแบบเจอแต่เรื่องแบบนี้
อืม ครับ ครับ ใช่ไหมฮะแล้วมีไหมอาจารย์เผื่อคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงว่าดูยังไงถ้าจะดูว่าที่สามีว่าผู้ชายคนนี้นี่เจ้าชู้ดูยังไงอาจารย์
อ่า มีเลยมีเลยค่ะดูยังไงโอ้โห <laughs> คือถ้าตามหลักของคนจีนนะคะคนจีนบอกว่าใบกุกแกก้อยใบเบ้าหน่อซาไก
ครับ
ทางนี้อ่านใช่ไหมคะแปลได้เลยนะคะคุณผู้หญิงคะถ้าคุณผู้หญิงไปเจอผู้ชายนะคะที่ตรงช่วงเนี่ยเหนือคิ้วขึ้นมาเนี่ยเป็นก้อนขึ้นมานะคะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมาเนี่ยนะคะตรงเนี้ยนะคะตรงสันคิ้วเนี่ยค่ะเป็นโหนกคิ้วเป็นก้อนขึ้นมาเลยนะคะประกอบกับคิ้วที่เข้มหนา
<laughs> ครับ ครับ
คิ้วใหญ่ๆหนาๆแล้วก็ตาเนี่ยแวววาวเจ้าชู้เนี่ยคือถ้าเป็นไปได้เราก็พยายามหลีกเลี่ยง
อืม ครับ
มันนั่นก็คือทำให้เราเหมือนกับเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ตลอดเวลานั่นคือในเรื่องของการที่ก็เลยนะคะการที่ผู้หญิงจะเลือกคู่ครองมาเนี่ยเราก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะแต่เพียงเนี่ยบางที
อืม
มันเป็นจังหวะของชีวิตด้วยนะคะเรามาเจอใช่ไหมคะทำไมเราต้องเจอคนนี้ทำไมต้องเจอแบบนี้อย่างที่บอกว่าเกิดมาก็เรา
นะครับ อืมนะฮะ อืม ใช้เวรใช้กรรม
นะคะแต่ก็คือถ้าพูดถึงตามหลักตามหลักธรรมชาติจริงๆก็คือเราก็ ในเมื่อถ้าเราไม่ใช่คู่ถึงเวลามันก็ต้องจากกันไป
<laughs> ใช่ไหมครับ
เพราะทุกอย่างอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าไม่มีเหตุบังเอิญไง
ครับ
มันก็คือถูกอะไรนะคะจัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเบื้องบนเขานั่นมาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ก็อย่างที่อาจารย์บอก ก็ไม่จากเป็นก็จากไม่จากตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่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 
ก็สำหรับนะคุณผู้ชมนะก็ฟังอาจารย์สุวิมลได้วิเคราะห์นะครับพยากรณ์ในเรื่องโงเ่เฮง
อ่า ให้ขอคิดบ้างเล็กน้อย
ให้ก็คิดว่าถ้าเกิดจะแต่งงานกับใครก็พยายามให้ดูบริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับโหนกคิ้วนะฮะ
<laughs> โหนกคิ้วโหนกคิ้วโหนกคิ้วเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วคิ้วก็เข้มแล้วตาก็อื้อหือวาวมากเนี่ยอย่าเลือกเป็นคู่ครองเลยค่ะ
นะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้ารักแล้วนะครับแล้วพร้อมที่จะกัดก้อนเกลือกินหรือไม่ยอมรับในความเป็นเจ้าชู้อย่างดาราท่านนี้ทอ่ธงเนี่ย
ใช ใช่ใช่
ก็ต้องมีมาตรการในการที่ ต้องเอาหูเอานาเอาตาไปไล่
แต่อย่างนี้ด้วยนะคะอาจารย์ว่าไม่ใช่เป็นเฉพาะผู้ชายอย่างเดียวผู้หญิงก็คือ ในโง่เฮงผู้หญิงก็คือมีจุดบอดของความเป็นม่ายเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีผู้หญิงหนึ่งนะคะถ้าตาโตโปนๆใหญ่ๆเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องของความรักคู่ครองเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วโหนกแก้มสูงด้วยบางคนนะผู้หญิงโหนกแก้มสูงมากนะคะก็คือเขาเรียกว่าดวงก็คือกินสามีอ่ะมันก็ทำให้เราชีวิตเขาก็ต้องไม่มีความสุขเหมือนกัน
นะฮะ อืม นะนั่นแหละครับอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องของโหงวเฮ้งนะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายเองนะเดี๋ยวเราช่วงหน้านะนอกจากช่วงนะศรัทธาแล้วช่วงบารมีเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์พยากรณ์นะฮะว่าในส่วนของโหงวเฮ้งบนใบหน้าเนี่ยที่อาจารย์บอกไปแล้วเนี่ยจะมีวิธีทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ